ขอแสดงความยินดีด้วยครับทั้งสี่คนครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบที่สองครับในเกมนี้ครับจากสี่ในรอบนี้จะเหลือสองคนครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายสำหรับรายการแฟนดอมในวันนี้ครับเราจะยังใช้การกดปุ่มเพื่อแย่งสิทธิ์ในการเล่นตอบถูกเข้ารอบเลยและเกมนี้มีชื่อว่า Dresses of Universe ครับเจอจรัสภัสราพรถ้าคุณได้สิทธิ์ในการเล่น นอกจากตัวนางงามแล้วครับอีกหนึ่งสิ่งครับที่ด้อมของ เอ็ม ยู ที ติดตามกันนั่นก็คือเรื่องของชุดและการแต่งกายครับ ในเกมนี้ครับเราจะมีชุดจริงๆเลยนะฮะของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand ที่สวมใส่ในการประกวดรอบต่างๆและปีต่างๆมาให้พวกคุณทั้งสี่คนได้ชมกันสดๆณตรงนี้เลยฟังให้ดีครับนี่คือ คำถามครับ ชุดที่กำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ครับเป็นชุดในการประกวดของผู้เข้าประกวดคนใดและใส่ประกวดในปีใดบ้าง เดี๋ยวผมจะทำเยี่ยงนี้ครับผมจะให้สัญญาณบอกว่าม่าน เปิดครับพอมีคนกดเมื่อไหร่ม่านจะค่อยๆปิด ทันที ถ้าพร้อมแล้ว ม่าน เปิดครับ กดครับปาหนันครับ
หนูอยากดูอ่ะ
อยากดู
ชุดแรกเป็นชุดที่ ใส่แล้วได้มงด้วยใช่มงใหญ่
โอเค
เอ็ม ยู ที เลย
โอเคหมายเลขสองครับ
อันนี้ไม่แน่ใจ หมายเลขสองอ่ะมันเป็นสีเขียวหรือหรือว่าสีฟ้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะนึกถึงชุดของพี่แอน ตอนที่เป็นรอบพีลิมซึ่งอันเนี้ยเบอร์สองอ่ะหนูหนูไม่ชัวร์เลย
โอเค
เบอร์สามอ่ะไม่โป๊ะตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ
หมายเลขสามครับ อันนี้คุณชัวร์ เล่าสิ
ชุดนี้เป็นชุดแห่งความภาคภูมิใจของดีไซเนอร์
อืม
ท่านนี้
อืม
เพราะเป็นชุดที่แบ่งออกเป็นสองท่อนอย่างชัดเจน
ครับ
เราจะเห็นชุดราตรีที่เป็น ส่วนเดียวมาตลอดอะค่ะ แต่ชุดนี้เป็นชุดที่แยกสองท่อนแล้วแบบปักแบบอลังมาก
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ม่านตอนแรกที่มันเปิดมันเปิดแค่คืบครึ่งนะ
หนูเห็นตรงนี้แค่นี้ก็รู้เลยเพราะว่าเขาเป็นนางงามที่ไม่ได้มงแต่หนูชอบมากที่สุดการันเตอร์ทูการันตี
ต่อที่หมายเลขสี่ครับ
ชุดที่สี่ยาก
มั่นใจไหม
หนูมั่นใจเพราะว่า
ยากแต่มั่นใจ
เพราะว่าเนื้อผ้ามันอะมีแค่คนเดียวและคนจะไม่ค่อยคิดถึงเท่าไหร่
แต่เราเก่งเราคิดได้
แน่นอน
ยอด
ขอตอบค่ะ
ผมไล่นะหมายเลขหนึ่งครับ
Amanda Shalisa Opdam Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
หมายเลขสองครับ
ชุดที่สองเป็นงาน Queen of Thai Textile Antonia Porsild ใส่ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
หมายเลขสามครับ
ใบตองจรีรัตน์เพชรโสม ใส่ปี สองพันยี่สิบ
หมายเลขสี่ครับ
สายป่านมารีอาแสงทองหิรัน สองศูนย์สองหนึ่ง ยืนยันค่ะ
ยืนยันคำตอบแล้วครับ คำตอบทั้งสี่คำตอบของคุณนะครับที่คุณตอบมา สีหน้าเปลี่ยนนะ
ขอดูหน้าพี่แนท
ถูกแน่ เอาอะไรมาไม่ถูก
นี่ก็มั่นใจ ตอบมาแล้วนะครับและยืนยันคำตอบมาแล้วคำตอบของปาหนันครับถูกเพื่อเข้ารอบถ้าผิดเล่นกันต่อครับเป็นคำตอบที่ ที่ มั่นใจเปล่าปาหนัน ที่ ที่ ถูกต้องนะครับ
เก่งมาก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 
เห็นคืบเดียว
เอางี้เดี๋ยวเราให้ดูชุดทั้งหมดเลยครับเชิญเลยมาเลย ถูกไหมตามที่คิดไหม โอเคนี่คือชุดจริงนะฮะ เริ่มจากชุดแรกครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่ตัดเย็บโดยคุณโอ๊ตกูตูค่ะแล้วแรงบันดาลใจของชุดนี้เหมือนกับว่าทางดีไซเนอร์ได้คุยกับตัวของนางงามแล้วมองว่าบุคลิกของอแมนด้าเนี่ยมีหลากหลายมีทั้งความแบบตรงไปตรงมาเฉียบคมหรือว่ามีความแบบ
ครับ
curve ไป curve มาเขาก็เลยใช้แรงบันดาลใจตรงเนี้ยเพื่อสื่อถึงรูปทรงที่หลากหลายที่มีในตัวของอแมนด้าค่ะ
ใส่ในรอบ
ใช่ ใส่ในรอบ final ค่ะ
คอนเซปต์ชุดครับชุดนี้
เป็นการที่มาจากกล้ามเนื้อของมนุษย์
Anatomy Ground เป็นกล้ามเนื้อ
ชื่อคือ
Anatomy Ground อะค่ะ
Anatomy Gown
The Anatomy Ground ถูกครับถูกครับพวกคุณเก่งมากนี่คือชุดแรกครับไปต่อชุดที่สองครับ
The Anatomy Gown
ปีที่สองเป็นไวรัล
ครับ
เป็นไวรัลเพราะว่ามีคุณป้ามาชื่นชมดีไซเนอร์คุณสุนาผ้าไทยว่าป้าเป็นคนปักป้าภูมิใจมากเลยลูกแล้วคุณสุนาก็บอกว่าเดี๋ยวนะครับ เออผมกับรุ่นน้องเป็นคนช่วยกันปักนะแล้วป้าปักตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ป้าก็บอกว่าป้าเป็นคนปักธงชัยลูก
ชุดที่สามครับ
ชุดที่สามเป็นชุดของ Volunteer Atelier ค่ะ
ถูกครับ
เป็นเป็นชุดแรกเลยที่ Volunteer ตัดสินใจทำชุดแบบปักแบบตาแตกเพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยทำแนวนี้มาก่อนสวมใส่โดยพี่ใบตองและอย่างที่ปนันบอกว่าชุดนี้มันเป็นชุดสองท่อน แล้ว signature ก็คือว่าจะช่วยยกช่วงไหล่ตรงนี้ให้มีความแบบตรงขึ้นมาด้วย
ให้ดูสง่ามากขึ้นชุดที่สี่ครับ
ชุดที่สี่มันจะมีลูกเล่นก็จะแบบว่าห่มตัวก่อนงี้
อืม
เหมือนเป็นแบบใส่ใส่สบงแล้วทรงพลังอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
<laughs> ชอบ
แล้วพี่สายป่านก็เกล้าผมแล้วก็เดินเงี้ยค่ะชุดนี้ออกแบบโดยห้องเสื้อชื่อว่าคานทีค่ะ
ถูกต้องครับชื่อชุดก็คือโชนแสง
โชนแสงแห่งธรรม
แห่งธรรมใส่ในรอบ
รอบ Preliminary เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้โหถูกต้องครับนี่คือข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดเลยและสำหรับเกมนี้นะครับต้องขอขอบคุณชุดราตรีนะครับจากแบรนด์โอ๊ตกูตูครับและถึงชุดไทยสร้างสรรค์ครับจากแบรนด์สุนาผ้าไทยบายชูเกียรติแบรนด์วอเรนเทียนะครับและคันทีแอนเจลิเย่ครับแปลว่าปานันครับตอบถูกนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เข้ารอบเป็นคนแรกเลยขอแสดงความยินดีด้วยครับปานันครับ
และก็เป็นปาหนันนี่นะครับที่สามารถเดินสับไปจับจองพื้นที่ top two เป็นคู่ชิงมงได้เป็นคนแรกครับเหลือที่ว่างอีกหนึ่งจะกลายเป็นของใครมาลุ้นกันต่อได้เลยครับ
มาจนถึงรอบนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าโจทย์ที่ท้าทายในการประกวดของสาวงาม Miss Universe Thailand ครับนั่นก็คือการวัดไหวพริบและทัศนคตินั่นเองด้วยการกล่าวสปีชและการตอบคำถามในรอบต่างๆก็คือมีไหวพริบดีสามารถตอบคำถามได้และโดนใจคณะกรรมการเกมนี้มีชื่อว่า Answer to the Universe ครับขอบคุณสำหรับคำตอบวันนี้ครับ Miss Universe Thailand นะครับสี่ในหกคนนี้ จะได้หวนรำลึกถึงบรรยากาศที่เคยเกิดขึ้นกับพวกเขาบนเวทีครับคุณเห็นอยู่แล้วฮะเอาง่ายๆคือสี่คนที่หน้าตาดูกังวลกังวลนะครับ เขาถือสคริปต์ในมืออยู่แล้วณตอนนี้ วิธีการที่เราจะทำครับผมจะให้พวกเธอได้กล่าวคำตอบในการตอบคำถามหรือว่าสปีชที่เหล่าผู้เข้าประกวดเคยกล่าวเอาไว้บนเวทีประกวด Miss Universe Thailand ให้พวกคุณได้ฟัง กันอีกครั้งที่ ไมค์ตัวนี้ครับเข้าใจเนาะ ฟังให้ดีครับ นี่คือคำถามครับ ข้อความที่พวกคุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ครับเป็นข้อความหรือสปีชหรือการตอบคำถามของผู้เข้าประกวดคนใดในการประกวด ปีใด ผมบอกเลยครับเรามีข้อความอยู่ทั้งหมดสี่ซองและเกมนี้ครับเราใช้การกดปุ่มเพื่อแย่งสิทธิ์ในการตอบเรียนเชิญทั้งสี่คนพร้อมกันยืนหน้ากระดานตรงนี้เชิญครับ ถ้าพร้อมแล้วเกมนี้เชิญครับ
สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือการที่เรามีโอกาส แต่ว่าไม่คว้าไว้ไม่ลงมือทำค่ะ
We have a moral responsibility to do what's right and to do what's right for our younger generation. So I will pull out the social responsibility and moral responsibility card because it is essential for the human race to continue in a safe manner. Thank you. หนูขอตั้งคำถามกับทุกคนว่า ถ้าการศึกษาไทยดีทำไมเราต้องมีการเรียนพิเศษคะ ขอบคุณค่ะ
โฟกัสนะครับโฟกัสนะครับผมจะไม่หยุดนะครับ
น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้
พี่ได้ครับโอเค แอนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะเมื่อกี้พูดไม่จบนะโอเคใจเย็นทุกคนใจเย็นดีใจมากเหมือนคุณรู้คำตอบแล้วชัวร์แน่ๆไม่ชัวร์ด้วยโอเคเชิญครับ
ไม่ชัวร์ คำตอบแรกวันนั้นผมอยู่ในฮอลล์ด้วย
คุณอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ใช่แล้วผมได้ยินคำตอบนี้ก็ค่อนข้างชัดเป็นคำตอบของคุณลิต้าชาลิตาแย้มวรรณัง
โอเค
Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบสาม
ตอบเลยนะ
ครับ
คำตอบต่อมาครับสปีชโดยน้องมาริยาครับ
ไม่แน่ใจแต่ว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ
แต่ว่ามันมีศัพท์อยู่คำหนึ่งที่มันเป็นประโยคคำว่า moral responsibility
ครับจับจากคำนี้
เป็นคำตอบหนึ่งของ เอ็ม ยู ที คนหนึ่งที่ผมชื่นชอบในการตอบคำถามของเธอมาก
ครับ
ก็คือคุณแอนแอนชิลีปี สองพันยี่สิบเอ็ด
คำตอบต่อมาครับที่สปีชโดยน้องแนทครับ
คำตอบต่อมาเป็นคำตอบที่เป็นไวรัลครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะจำกันได้เกี่ยวกับเรื่องของระบบการศึกษาไทย
ครับ ครับ
ซึ่งคำตอบเนี่ยเป็นของน้องซินดี้อเล็กซานดราแห่งกิปี สองพันยี่สิบ และคำตอบสุดท้ายครับ
ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ยินพยางค์เดียว
อันเนี้ยผมก็ได้ยินอย่างเดียวเหมือนกัน
แล้วกดเลย
<laughs> แต่มันจะมี word เป็น keyword อยู่คำหนึ่งที่ที่ก็เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันแล้ววันนั้นผมก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ในฮอลล์วันที่ไปชมตอบเลยนะครับเป็นของน้องแทมมี่อัญชลิกาณพัทลุงรองอันดับสาม
ครับ
Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบห้า
นี่คือคำตอบทั้งหมดผมย้ำสำหรับโดยรวมก่อนถ้าผิดเล่นกันต่อยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันก็ได้ครับ
ถูกเข้ารอบเป็นคำตอบที่ที่ถูกเปล่า
ถูก
ถูกเปล่า
ถูก
เป็นคำตอบที่ถูกเพื่อเข้ารอบครับที่
ถูก ถูก
ที่
ถูก
ถูกต้องนะครับเฮได้ คุณเฮได้ เอาประมา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
โอ้
พยางค์อ่ะ
โห
หนูฝึกมาตั้งนาน
ผมมีเรื่องราวน่ารักน่ารักหลังเวทีที่พวกคุณจะประทับใจครับ สปีดพวกเนี้ยสบาย แอนของแอนคุณท่องเมื่อกี้ผมเห็นคุณท่องอยู่แบบ
ท่องตอนเขาให้มาหนูนั่งในห้องแล้วหนูท่องแล้วพี่แนทอะก็นั่งมา
จ้า น้ำตาสอน
brief หนูแล้วโชว์วิดีโอหนูก็เลยท่องไปเรื่อยๆแล้วพี่ไม่ให้หนูพูดแล้วน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้
เออ ผมให้โอกาสคุณคุณเชิญพูดได้จบประโยคครับเชิญครับแอนชิลีครับ
เอาวักแบบที่พี่ที่บอกอ่ะ
ได้ เชิญครับ
น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย ข้อมูลที่พูดมานี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องซึ่งรู้คำตอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอบถูกครับยินดีด้วยครับหนึ่งคะแนนผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ในที่สุดปาหนันและก็ครูไดครับก็ปาดเข้ารอบเป็นคู่ชิงมงได้สำเร็จแต่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เข้าไปทำภารกิจตอบคำถามเพื่อหาสุดยอดแฟนด้อมพันธุ์แท้ใครจะเป็นคนคว้ามงติดตามกันต่อช่วงหน้า